คุณพร้อมหรือยังสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ ที่จะทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงไปกับทุกช่วงเวลา แหล่งต้นกำเนิดศิลปะและวัฒนธรรม ดินแดนสุดอัศจรรย์ที่พร้อมจะสะกดใจคุณณกรุงอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ เราจะนำท่านเข้าสู่กรุงเฮก แหล่งที่ตั้งของสถานที่สำคัญของประเทศเนเธอร์แลนด์ เก็บภาพความประทับใจกับศาลโลกหรือพระราชวังแห่งสันติภาพ อาคารรัฐสภาสมัยโบราณ ย่านจัตุรัสกลางเมือง เยี่ยมชมวิถีชีวิตของผู้คนณเมืองท่าหลักรอตเทอร์ดัม เมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่จะทำให้คุณต้องประทับใจกับดีไซน์สุดทันสมัยของบ้านลูกเต๋าไคคูมุส ที่ใครแวะมาต้องถ่ายภาพเช็คอินกันซะหน่อย ย้อนรอยสถานที่ประวัติศาสตร์ ณ ศาลาว่าการเมืองรอตเทอร์ดัม ที่รอดพ้นจากสงครามโลก พลาดไม่ได้ แวะเก็บภาพสวยๆกับสะพานขาวอิราสมุส หนึ่งในสะพานที่สวยที่สุดของเนเธอร์แลนด์ ไปกันต่อที่เมืองเดรฟ ณ ย่านจัตุรัสกลางเมือง ซึ่งเป็นที่ตั้งของโบสถ์เก่า เซนต์อากาธาโคลสเตอร์ สถานที่ฝังศพเจ้าชายวิลเลียม พระบิดาแห่งประเทศเนเธอร์แลนด์ นำท่านชมจัตุรัสดัมสแควร์ ถ่ายรูปกับอนุสาวรีย์แห่งเสรีภาพ ที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และพระราชวังหลวง อาคารเก่าแก่สุดยิ่งใหญ่อลังการ พักช็อปกันให้ฟินกระจาย ณ ถนนกาเวอร์สตราท แหล่งรวมร้านค้าแบรนด์เนม และของฝากสำหรับนักช็อปที่ต้องไม่พลาด สัมผัสความมหัศจรรย์อันน่าทึ่งของธรรมชาติณสวนเคอร์เคนฮอฟ ที่นี่คุณจะถูกต้อนรับด้วยความสวยงามของดอกทิวลิปกว่า แปดร้อย สายพันธุ์ หลากหลายสีสัน บานสะพรั่งปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ ใครสายโซเชียลต้องไม่พลาดที่จะเก็บภาพ ถ่ายคลิป เพื่อเก็บเป็นความประทับใจอย่างแน่นอน เปิดโลกทัศน์สุดประทับใจกับเครื่องประดับล้ำค่าจากการแปรรูปหินธรรมชาติ โดยช่างฝีมือณโรงงานเจียระไนเพชรและอัญมณี เดินทางขึ้นสู่ตอนเหนือของกรุงอัมสเตอร์ดัม เยี่ยมชมหมู่บ้านกังหันลมซานสคาน เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวดัตช์และอุตสาหกรรมจากกังหันลม ตลอดจนศาสตร์การทำชีส การทำขนม การทำฟาร์มแกะ และงานไม้ประดิษฐ์ต่างๆ ปิดท้ายกันด้วยบรรยากาศวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวดัตช์ เมืองชายทะเลหมู่บ้านชาวประมง ไข่มุกแห่งเซอร์ดุยซี ณ เมืองโวเลนดัม ที่แสนอบอุ่นและประทับใจ มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครในโลก โดยตลอดทั้งทริปทุกท่านจะได้เพลิดเพลินกับมื้ออาหารสุดพิเศษ และที่พักที่คัดสรรมาอย่างดี ทริปนี้จัดให้เป็นพิเศษ รับประกันความประทับใจ ตลอดระยะเวลา หก วันเต็ม แล้วไปเช็คอินด้วยกันนะครับ The Icon Around the World เรื่องงาน เรื่องเที่ยว เรื่องเดียวกัน